ไม่ไหวมันไม่ไหวนั่งลงโอ๊ย โอ๊ย โอ๊ยจมูก กัดจมูกเหรอ อ๋อ นี่แน่นั่งเลยดีไม่เอาดีๆงั้นอดนะขนมอ่ะ
นั่งลงก่อนนั่งลง
นั่งลงรักแม่ก่อน
ไปนั่งลงก่อน
นั่งลง รักแม่ทำไงนั่งลงรักแม่ดีๆ
รักแม่ก่อนเนี่ยรักแม่เหรอเนี่ย
รักดีๆนั่งดีๆไม่เอามันอดอด อด ไม่ นั่งลง มันไม่ให้กินแล้วไม่ให้กินแล้วแม่จะให้ขนมซะหน่อย เป็นอะไรกับแขนแม่ดูดิท่านผู้ชมเนี่ย เป็นอีกแล้ว ยัง มานี่มารักกันก่อน รักกันก่อนรักดีๆ รักดีๆโอ๊ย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  ตบ ไป ดูมันดิเฮ้ยไม่เล่นแล้วเจ็บ มันนะอย่าดูหน้ามันนะอย่าดูหน้ามันนะหน้ามันมุ่งมั่นมาก มา รักแม่ก่อน รักแม่ทำไง โอ๊ย โอ๊ย
รักงี้เหรอไม่ใช่ละมั้ง
ไม่ใช่แล้วเนี่ยไม่ใช่แล้วแบบเนี้ย เอาดิ โอ๊ยไม่ไหวแล้วไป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 วัดส่งคืนป้าตีตู่เครื่องบิน นกแอร์ด่วนส่งอุบล ไปส่งกลับอุบล ดูหน้ามันดิ
อืมอาปากรอเลยอ่ะ อาปากรอฉลามอ่ะ ล็อกเลย ล็อกเลย เออเออเออกัดหูเลย โอ้ยกัดหูหมู
เนี่ยจะขวบแล้วเนี่ย5 เดือนกว่าแล้วยังไม่เลิกกัด ตบตบ
หนู
เอาวะตายยอมตายวันนี้ตายเป็นตาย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  ตบ
เอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยอ๋อ
มามามา ตบ ตายเป็นตายตาย ตบ
อืมอืม
ตบหยุดไหม
คอยเถอะ
ไม่หยุดนะ
มันนึกว่าเล่นมัน
ไม่หยุดไม่หยุดไม่หยุดหยุด หยุดนั่งลง
หยุดหยุดนิ่งเลย
นั่งลง โน มา มานี่ มานี่ นั่งลง นั่งลงยัง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวยๆไม่เอาสวยๆที่ป๋าสอนที่น่ารักน่ารักอ่ะ
สวัสดีน่ารักก่อนเร็ว
สวัสดีน่ารักยังไง
นั่งลงนั่งลง
นั่งลง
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 สวัสดีน่ารักก่อน อีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่ง
อืม
เก่งมาก ไม่ให้หรอกขนมเดี๋ยวจะกลายเป็นว่าให้ขนมแล้วคือกัดเนี่ยชอบตลกแล้วไป
เก่งมาก
ไป no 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 อด
<laughs> มองมองมองขนม
ไม่ให้ ทำไงอีกทีหนึ่งก่อน
สวัสดีน่ารักก่อน
สวัสดีน่ารักน่ารักก่อน
สวัสดีน่ารักก่อนดิ
สวัสดีน่ารักน่ารักน่ารัก
อืม
ดีๆ เก่งมาก นั่งรออันนี้คือชมพู่กับฟักทองนะคะนั่งลง
โอ้ ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
นั่งลง
ไม่ให้ไม่ให้
ฉันไม่ให้นะ รอ รอก่อนรอก่อนอ่ะ เคี้ยวด้วยเคี้ยวด้วย นี่ฟักทองหยุดโน รอ เคี้ยวด้วยสิลูก ยัง คุณสุดท้ายแล้วนะพอหยุด เฮ้ย โอ้โห ไปพอกินอย่างก็กลัวใครแย่งประตาโอ้โหนี่สังกะตัง ไปบอแบจบไป ไป ไป ไปแม่กินกาแฟ ไม่ต้องมอง พอ พัด